สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง การทำของเกี่ยวกับเรื่องเสน่ห์คุณไสยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของผู้ที่จะมีเรื่องของเสน่ห์คุณไสยมนต์ดำเนี่ยจะมีด้วยกันสองประเภทนะคะ ที่เขาบอกว่าสายขาวกับสายดำที่เขาบอกว่าสายขาวเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าทำแล้วเป็นสิ่งที่ดีเป็นไม่ได้เกิดโทษเกิดภัยอะไรนะคะ แต่จะอธิบายให้ฟังก่อนว่าพระพุทธศาสนาเราสอนให้ละเรื่องกิเลสนะคะโลภโกรธหลง แต่การทำของทำเสน่ห์เนี่ยเท่ากับว่า เพิ่มพลังตัวราคะตัวเนี้ยให้มันแข็งกล้าขึ้นไปนะคะ พวกราคะกล้าเนี่ยก็จะมีในเรื่องของจิตวิญญาณที่จะกลายเป็นพวกเจตภูตได้ ไม่ว่าจะเป็นผีน้ำมันพราย หรือว่าอนาคตนะคะคืออาจจะถูกกักวิญญาณ หรือว่าถูกเรียกวิญญาณเนี่ยมาเป็นน้ำมันพรายได้เป็นพวกผีพรายอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นเรื่องของกรรมที่จะต้องผัดกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียกผีมาใช้กักขังวิญญาณทำกับใครอย่างไรก็จะถูกกระทำคืนอย่างนั้นเหมือนกันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของว่านการอาบน้ำว่านหรือว่าเรื่องของทำเสน่ห์คุณไสยเกี่ยวกับอาบน้ำว่านดอกทองมั่งหรือว่าสาวหลงบ้างนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของกามราคะล้วนๆเลยนะคะ แล้วก็ผู้ที่จะมาเสพสังวาสคือทำพิธีเนี้ยจะมีผู้ที่มาเสพสังวาสเป็นพิธีที่ต้องผ่านการเสพสังวาสแล้วก็สำเร็จความใคร่นะคะ คนที่จะมาเสพเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของพวกผัวเก่าในอดีตชาตินะคะ เป็นพวกแต่ว่ามนต์เนี่ยเป็นมนต์ชั้นต่ำนะคะ ถือว่าผู้ที่จะมาเสพเนี่ยจะเป็นเรื่องของเปรตงูบ้าง แล้วก็พวกลากสดบ้างนะคะ พวกนี้ก็จะมีเรื่องของกามราคะกล้า ฉะนั้นคุณก็เป็นเมียผีว่างั้นเถอะ แล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็จะมาเสพสังวาสคุณ แล้วก็เรื่องของมันจะมีเรื่องของคาถาที่กำกับเอาไว้อะค่ะสำหรับผูกจิตมัดใจ พลังงานที่ไหลออกมาจากพวกที่อาบน้ำว่านนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของราคะกล้าทำให้คนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยหลงเสน่ห์คุณ แบบว่าหัวปักหัวปามเลยว่างั้น ฮีฮอมเลยนะคะ ประมาณนี้ ก็จะมีผัวเยอะแล้วก็พูดอะไรก็ได้ขออะไรก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าก็คือเป็นเมียผีอะค่ะ หลังจากตายแล้วก็คือเหมือนกับว่าต้องไปสู่ภพภูมินั้นนะคะ เปรตงูบ้าง ลากสดบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็พวกที่ทำเกี่ยวกับผูกจิตมัดใจเนี่ย ถือว่าสร้างวิบากกรรมติดลบ 65 นะคะ ก็หมายความว่าคุณเนี่ยเบียดเบียนผู้อื่นนะคะ โดยเจตนาทำให้ผู้อื่นเนี่ยถูกกักขังดวงจิตดวงใจให้หลงไหลรักคุณอย่างนี้นะคะ ฉะนั้นวิบากกรรมของคุณก็จะถูกเขา มัดจิตมัดใจเช่นนี้เหมือนกัน ไม่สามารถจะไปผุดไปเกิดได้ ก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดในโลกนี้อีกยาวนานนะคะ ในโลกที่เกิดเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของอบายภูมิทั้ง 4 นะคะ แล้วก็เรื่องของการหงส์ล่อนมังกรบินอะไรทั้งหลายนะคะ หรือว่าการใช้น้ำมันพราย ยาแฝดอะไรพวกนี้ก็ถือว่าเป็นศาสตร์ด้านมืดนะคะ แล้วก็มีผลมากในการทำให้คนลุ่มหลงนะคะ แล้วก็มีภัยร้ายนะคะทำให้ตัวเองเนี่ยต้องไปเป็นเจตภูตนะคะ ในอนาคตหรือว่าถูกกักขังดวงวิญญาณ แล้วก็มาเรียกใช้ให้ทำอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าในเรื่องของราคะกล้าก็จะไปเกิดเป็นพวกอบายภูมิประเภทนี้เช่นเดียวกัน แล้วก็การใช้ของสกปรกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประจำเดือนหรือว่าฉี่นะคะ เพื่อทำให้ มนต์ของผู้อื่นคลาย หรือว่าเสริมในเรื่องของเสน่ห์ของตัวเอง แล้วก็ในเรื่องของการเบียดเบียนผู้อื่นเนี่ยให้มี เขาเรียกว่าให้ตกต่ำหรือว่าให้ย่ำแย่อะไรนั้น โดยเจตนาเหมือน ถ้าเราอธิษฐานน้ำมนต์ให้เป็นคุณก็เป็นสิ่งที่ดี แต่อธิษฐานสิ่งที่สกปรกเปื้อนเนี่ยเป็นการสาปแช่งหรือว่า ไล่ความดีเอาความไม่ดีให้คนอื่นเนี่ยคุณก็จะโดนเช่นนั้นเหมือนกัน แล้ววิบากกรรมอันเนี้ยถือว่าหนักตกนรกอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ การมีชีวิตที่ดีขึ้นน่ะ แต่ไม่จำเป็นจะต้องไปเสริมเสน่ห์อะไรแบบนี้นะคะ พระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่าผู้ที่ ฝึกตนดีแล้วเนี้ย ก็จะสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้โดยที่ว่า มีจิตเข้าถึงพรหมนะคะ ที่เขาเรียกว่าเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะคะ 4 ตัวนี้นะคะ ถ้าทำจิตเสมอพรหมได้ไปที่ไหนคนก็รักนะคะ แต่ถ้าเกิดไปที่ไหนแล้วก็มีคนคอยเบียดเบียน อันนี้ก็ถือว่าเป็นวิบากกรรมเก่านะคะ ไม่ต้องไปเสริมเสน่ห์หรือว่าไปทำอะไรให้มันวุ่นวายนะคะ แล้วก็วิชาสาริกาลิ้นทองเนี่ยพอเช็คแล้วก็เป็นวิชาของพรหมนะคะหน้าทองนี่ก็เป็นวิชาของพรหมที่มาสอนนะคะ เกี่ยวกับผู้ที่เรียนวิชาไตรเพทมานะคะ เขาจะมีเรื่องคัมภีร์เกี่ยวกับสาริกาลิ้นทองหน้าทองพวกนี้แต่ว่า คือ มันก็ต้องเช็คอีกค่ะว่า มีพลังปนเปื้อนหรือเปล่า มีการแอบแฝงของวิชาอื่นเข้ามาด้วยหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ วิธีทางแก้นะคะ ก็ต้องบอกว่าต้องบวชเพื่อเปลี่ยนภพภูมิอย่างเดียวนะคะ ผู้ที่หลงกระทำกรรมผิดอย่าง มากมายขนาดนี้นะคะ คือ ภพที่จะไปเนี่ยแน่นอนว่าเป็นอบายภูมิ ตอนนี้ก็อาจจะเป็นเปรตหรือว่าอสูรกายอยู่ ฉะนั้นวิธีที่จะเปลี่ยนภพภูมิตัวเองได้นะคะ กรรมหนักอย่างนี้ต้องบวชอย่างเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบวชศีลแปด บวชพระบวชชีนะคะ ก็ต้องบวชจนกว่าภูมิจิตภูมิธรรมตัวเองเนี่ยจะเปลี่ยนอัตภาพนะคะ จากอสูรกายเนี่ย ก็ได้เป็นเทวดาเป็นพรหมนะคะ ก็จะเข้าสู่แดนสุคติภูมิ อันนี้ถือว่าเป็นการบวชที่ต้องชำระวิบากกรรม แต่ว่าจะบอกว่าการเปลี่ยนภพภูมิเนี่ย มันก็ต้องมีการชำระวิบากกรรมใช่ไหมคะ แล้วก็วิบากกรรมที่จะต้องโดนอ่ะ คนที่เล่นของคุณไสยเนี่ยด้วยเจตนาอย่างเงี้ย เต็มๆก็คือจะต้องโดนวิบากกรรมเรื่องคุณไสยมนต์ดำเนี่ยประมาณ 20-25 ปีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นกรรมจากอดีตชาติอะก็จะโดนวิบาก 10 ปีนะคะ แต่ว่าความหนักเนี่ยจะไม่เท่ากันนะคะ ในแต่ละชาติ ก็ถือว่า 500 ชาติเนี่ย อย่างน้อยต้องโดนตั้งแต่ 10 ปีถึง 25 ปีนะคะ เรื่องการทำคุณไสยมนต์ดำก็จะโดนคนอื่นทำกลับเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในภพภูมิไหนก็ตาม กรรมก็จะตามติดไปอย่างน้อย 500 ชาตินะคะ อันนี้ก็ให้ระวังกันนะคะ ในเรื่องของความโลภไม่เข้าใครออกใครนะคะ อยากได้ของคนอื่นมากโดยคิดแบบว่าเจ้าเล่ห์เพทุบายโดยการทำเสน่ห์คุณไสยมนต์ดำเพื่อที่จะให้ได้มาเนี่ย แต่ว่าโทษหรือว่าผลที่ได้รับกลับมาเนี่ยไม่คุ้มกันเลยค่ะ วิบากกรรมเนี่ยหนักแล้วก็ลงทันทีเนี่ยไม่ใช่แค่ชาติเดียวค่ะ 500 ชาติ แล้วก็ผลวิบากตัวเนี้ยยังต้องเสวยเศษกรรมอีกหลายร้อยชาติ อันนี้ก็ถือว่าไม่คุ้มกับการที่เราจะไปเสี่ยงทำอะไรที่มันแบบนอกลู่นอกทางนะคะ หรือว่าอะไรที่พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้แบบว่าสนับสนุนให้ทำเนี่ย แต่ว่าไปทำเนี่ยก็จะทำให้ตกนรกได้ หรือว่าไกลต่อนิพพาน เข้าสมาธิก็ไม่ได้ แถมยังมีเรื่องของการเบียดเบียนของเจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติมารุมเร้าอีก อาจจะเป็นแบบเป็นมะเร็งในมดลูกเงี้ย มีโอปาติกะมาเกิดในมดลูก มากินทำให้เป็นเนื้องอก แล้วก็มีแบบว่าอวัยวะเพศมีกลิ่นเหม็น มีเลือดออกโจกๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นเรื่องของกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการทำเสน่ห์คุณไสยนะคะ ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับมดลูก ต้องบอกว่าผู้หญิงเนี่ย ถ้าจะบอกว่าการเกิดได้อัตภาพผู้หญิงเนี่ยหนึ่งเลยคือวิบากกรรมเรื่องของการผิดศีลข้อ3นะคะ คือผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยที่ไม่สามารถที่จะบวชพระได้ แต่ต้องเป็นบวชภิกษุณีใช่ไหมคะ ในสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีเรื่องของวิบากของธาตุขันธ์ก็คือผิดศีลข้อ3 การได้อัตภาพที่ว่าเป็นคนสวย คนขาว คนตัวดำ คนหล่อ คนขี้เหร่ คนพิกลพิการขันธ์ห้าเนี่ย อันนี้คือกรรมเก่าในอดีตชาติที่ทุกคนเนี่ย เสวยมาแล้วหลายร้อยชาติ และคือพอมาทราบแล้วว่าอันเนี้ยมันเป็นวิบากกรรมที่เราเคยทำมาในอดีต แล้วก็ควรจะละ แล้วก็ให้อภัยตนเอง แล้วก็ฝึกที่จะสามารถที่จะพ้นภัยจากอัตภาพนี้ได้นะคะ ก็คือมรรคแปด หรือว่าทานศีลภาวนาที่พระพุทธองค์ท่านสอนไว้นะคะ อันนี้ก็จะช่วยให้เราเนี่ยรอดปลอดภัยจากสังสารวัฏ คือรู้ดีกว่าไม่รู้ รู้เพื่อละ อันนี้ค่ะ เป็นสิ่งที่ควรสรรเสริญ อนุโมทนาสาธุนะคะ ส่งบุญให้กับทุกท่าน